มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยง ลาบเป็ดนำกันจ้า ต้มเป็ดเคยบอกไง แล้วก็ลาบเป็ดเนี่ยฮะ นี่ลาบเป็ด ต้มเป็ดถ้วยเบ้อเลยนะจ๊ะ มัน ผักจานโต เอาเอาเข้านะ อืม อร่อยอร่อยอร่อย
คนเลย
ใบหัวเสือ
อืม มันใบอีเนี่ยพอ
ผักชีด้วยใช่ไหม
พ่อใบแล้ว
ผักชีลาวมันกับลาบเป็ด
อืม
อืม มาเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาด้วยจ้า กินลาบเป็ด อืมแซ่บแซ่บเนาะ อร่อยมาก อร่อยอร่อย
ตามมาอีกตามมาอีก
อ๋อ
ใบอะไร
มันจะ
ไปไหน
กำลังจะขึ้นโต๊ะอีกจานที่สองนะคะ
เนี่ย
พี่น้องลาบเป็ดแซ่บแซ่บ
ไปละ
แล้วของเป๊ะ
หอมเป๊ะ
เดี๋ยวไป
อ่ะ อ่ะ
ถามเบิดอยู่ถาม
เอาเลยเอาเลย
ว่าตอนตอนเวลาไปเห็นกับหมู่ก็สิได้เห็นไปเอาไปใส่
อ๋อหอมเป๊ะใส่ผักชีแซ่บได้ใส่บักกอกแล้ว แซ่บ
บ่อนี้มีสูตรของเขาอยู่แต่ต้มเนี่ยเขาบอกกิน
ต้มเป็นไง
อร่อย
อร่อย มือแม่มันต้องห่วง ทอดด้วย พ่อก็ทำอร่อย ซอยผักชีเนี่ย ใส่ลาบเป็ดนะพี่น้องมันจะแซ่บใส่บักกอกใส่ผักชีแล้ว ลองหนึ่งเด้อผู้ใดบ่เคยนะ อืม คักเว้ย ซื้อเป็ดมาจากบันเซียง ซื้อกับยายหนูว่า ตัวหนึ่งสองร้อยห้าสิบ เพิ่นขายสองร้อยเจ็ดสิบนะให้ต่อรถเพิ่น เพิ่นเลยให้สองร้อยห้าสิบ เห็นแวบๆจ้า หน้าดำก็เลยให้เห็นแต่พระอาทิตย์เทพ <laughs> อืม พอเฮาอั่น ใส่เครื่องหลายมันก็ดับกลิ่นคาว แซ่บแซ่บมาเด้อหมูจอเขามากินน้ำกัน มันเลยก็ได้ ที่กินลาบเป็ด มาบ้านเกิดเมืองนอนเห็นลาบเป็ดกินนึ่งไก่กินแล้วสุดยอดละนึ่งข้าวเหนียว อืมอืม อันนี้จานที่สองเนี่ย ปุ้นจานอืม เฮ้ยมากินน้ำกัน เลย ได้ยินแต่เสียงกินก็ได้ดอกเนาะ คลิปนี้ฮัน เฮ็ดอาหารแล้วมันมอมแมมก็เลยบ่ออกกล้อง แบบ ใส่ผักชีเข้ากันเนาะ ใส่ผักชีใส่บักกอก มา กินจะไม่มีนั่นแหละบ่มีกินบ่มีกิน ข้าวเป็ดบ่มีกิน เลยหายไปเลย อันนี้คือกันฮะ เบอร์น้ำ อืม ไม่เอาครับ สดน้ำร้อนๆต้มถ่านเด้นี่ ต้มถ่านแซ่บเด้ พากันไปเปลี่ยนแก๊สสองอันมาแล้ว แก๊สอบ
อบมันเหรอ โอ้ไทยบีตัวแล้ว
นะ
โอ้ไทยบีตัวกินให้เป็ดหน่อย
สิ
ขาดไปเลยตัวต้มลองทอด
โอ้ยแม่อิ่มแล้วมั้ง ครับครับมันก็เลยนะ ใบหูเสือเนี่ยแซ่บแซ่บเข้ากันเข้ากัน มีอันนี้อ๋อ มีนายบอก ปลูกไว้หน้าบ้าน ใบหูเสือเนาะ เนาะ
กินยา
เป็นยาแล้วเนาะ
อืมไม่บุ เอาครับ
อาหารที่ทำกินเองนะมันจะอร่อย ถ้าเราไปซื้ออาหารสำเร็จมันจะบ่แซ่บ แต่แล้วแต่คนมักดอกว่าผู้ลางคนก็บ่อยากเฮ็ด อันนี้ชอบทำกับข้าวกินเอง อันนี้ยังไง ทาบีอยู่ติ
วาซาบิ
อบปากเป็ดทาบี
วาซาบิ
แล้วก็ อบใส่หม้ออบ ก็มากิน กรอบแซ่บ อันนี้ก็อันทาบี พระบาทาเพิ่นแซ่บๆนี่ทาบีแล้วอบกรอบๆ <laughs> พระบาทาเป็ด <laughs> อืม เดี๋ยวอีกบ่เขาน่ะ ไม่อยู่อ่ะ นี่ พอดีทองมามันมามาอีก หลายละ
จักหน่อยกับเบิร์ด
ถ้ามาเบิดอืมเดี๋ยวนี้ก็อีกที่กินใหม่จัง ไปมาอีกจังไปแช่อีก โอ้ยแซ่บเด้อมาเด้อ พี่น้องเอ้ย กินน้ำกัน ลาบเป็ด อืม ต้มก็แซ่บ อืม อืม สิไปแล้วเด้บัดนี้จ้า อิ่มแล้วเด้อจ้าบ๊ายบาย